รอบสามเดือนกูลงห่มแล่ไม้หน่วยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้ว เปรตไม้อะมึงแหละให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ ดูแล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยนะ เนี่ยแกบินก็เลยนี่ตอนนี้ นี่แหละนี่นี่ตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมันนั่นนั่น นั่นตายอ้อยไปเลี้ยงจุบมัน ได้ตายได้กับกูกูแต่งตายโอ่งแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงแรงเขียวแหล่เรื่องกูหัวก้าวนี่ปกติ กูเตะหัวก้าวนี่ไม่ใช่หัวก้าวปลอกแกนะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้ ต่อใจเออใจนานแต่มาพึ่งใจ ไอ้ร้อยใจก็ว่าต่อใจล่ะ ไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ นี่หรือปลื้มจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจล่ะไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ อ๋อ ว่ามึงควรพนแล้วแกเออมากรุงเทพทิ้งบ้าพน มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับต่อจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันน่ะ ก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจล่ะแต่ใจบ่ได้พึ่งใจ อ่าฮัน แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคนบากรัน เปรตไหมไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร <laughs> ไอ้ย่าจอม มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกต่อใจอ่ะ ต่อใจมึงเออใจนั่นอย่ามาพึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเพื่อนกูจ้า นี่แหละกูมาเพื่อแกกูตามแหละ ไอ้ไรนี่แต่ใจมึงว่าต่อใจล่ะโอ้ ไอ้ใจนั่นอย่ามาพึ่งใจฮะ ไม่แรงแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไงโบเปรตนี่ใจ รู้มารู้ความภาษาใต้แล้วแต่เปรตกัน แลกยอล
อะไรอะทองมึงดังเฮียอะไรนักหนาฮะ มึงดังเฮียอะไรอะฮะ
มาไม่ครับพ่อยักษ์ครับไม่ครับคือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันมันว่าผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอะ
ผมผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ท้อใจครับคือท้อใจ
ตัวต่อมันใช้เหรอ
ครับ
มันใช้นานหรือยังอ่ะ
พึ่งใจครับ
เอาแล้วอะไรใช้กันแน่วะ
โอ้บาทแม่แต่อยากแก่เปรตแม่ไปแรกไปแล้วกูใจ ผมเปรตไม่แล้วจริงใจ จะโกรธเพื่อนก็ตามดีที่มึงควรเรียกไอ้ทอง ก็ตามมาใจแต่ว่าก้าวแล้วไอ้ไรได้ใจมึงนี่ว่าต่อใจล่ะ ใจบ่ได้พึ่งใจ อย่างบ้าเลยนะ อย่าไปแรงนะแกแล้วคุณบ้าแรงขึ้นก็ไม่จบ กูมากูการแรงบ้ากูนี่กูบ้าบ่ได้เตี้ยตัวกูตามเลยที่ แต่กูตามไว้เลยนี่เตี้ยใจมึงต่อใจอ่ะแต่ใจบ่ได้อ่ะใจนานได้ไหมนานแล้ว กันแล้วไปเลย เปรตจากแม่ แต่งแต่องค์แล้ว ว่างๆไว้นะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่นี่คริสดินแดงนี่ แม่พอกับคริสดินแดงนี่กูแต่งหลุดไรแล้ว รู้จักไหมคริสดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทอยู่นี่ เอาไม้ควันพญาไทอ่ะ ที่ลงในห้วยคว้างนั่น ซอยคูมอยู่ครั้งอยู่ เชี่ยวกูลงในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตายไงกัน เรารับจริงเปรได้กันนักหน้าของมันกูเครียด เดี๋ยวแต่วันไหนไหมเดี๋ยวแต่กูแต่งไอ้โต๊ะสักที แต่งเรื่อยต่อคุยแล่วันนี้ ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแต่งไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอพอวันนี้กูแต่งเลย เด็ดแล่ดวงแล่เด็ดก่อนในวันนี้ก่อนให้แต่งคนปักแล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักแล่วันเลยของกูเจียงได้หยิบเจ๊จะบง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น เซเว่นสวัสดีค่ะ จะรับที่หน้าปากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะไอ้แกมึงอย่าห้ามเหยียดแม่มึงอย่าห้ามวันนี้ได้ตายโอ้สักทีแกมึงอย่าห้ามไม่รู้ห้ามเบอร์ดอย บัดกลั้นหัวผ้าไป เปรต แต่งกูบอกเลยวัน โบยตองก็โบบันนี้เป็นนะทำเลยก็แล่วันเป็น มึงกินแล่แก้วก็นัดแม่แม่ตองทำน้ำเสียเจ้านี่แล่วันเรียบร้อย ยกเดือนออก ขึ้นอยู่เดือนเก้า พอเดือนสิบปลูก ในติมเปรต เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาก้องปนันไม่ปรำ ให้เรื่องเล่ดวงเล่ได้กูไม่เล่ เสียเวลาคนเราโรอยู่นี่ดีกับจัวอยู่ติดตัวเราเองไปเดี๋ยวเล่ดวงอยู่ตลอดแล้ว กูปอจังมาแต่เกียดเอียดโดว่าก้องปนันอย่าปรำห้าอ้อยห้าตั้งวันไปเลยซอยเนี่ยห่มให้ ไอ้ที่มูบัด แรงจับแทงว่าว่า ทุรับกันจริงอ๋อเราเป็นจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทางเพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ไอ้กรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวกับตอนนี้มันมี จี พี เอส
อะไรนายโถ
จี พี เอส ครับ
จี พี เอส นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหนเราพิมพ์ ก้าวไปได้เลย
พอมันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเป็นเกตเป็นเกตเป็นเกตว่าเราไปไหนมันแรงตลอดทางระยะการขับรถแรงรถทางเออ
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแรงกันเออ มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพกับพิมพ์คำว่ากรุงเทพมันจะขึ้นเลยเขตนู้นเขตนี้เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงกับพิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลยขึ้นปลัวไม่รู้แหงอ๋ออย่าสร้างเลยกับนั้น สร้างตำเพรได้กันไม่รู้แหง ตื้อว่าเดินตามกว่าดีพออยากไปปลอดภัย
กูจะเดินทางจากที่นี่ไอ้ยอดทองครับ
พี่ทองอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ
กับผมน้องเจ็บแค่ไม่ไปบอกพี่โต้งน้องนะพี่โต้งยินดีช่วยเหลือน้องตลอดเวลาน้องนะ
ค่ะ
กับผม ต้องใจกูว่าจริงๆอ่ะเออ จริง มึงชอบไปตรงเออเด็กกูปฏิญาณตนมาแล้วแกกูไปไหว้พระพรหมสีหน้าวันนี้ กูบอกแล้วถ้าได้กับลูกเจ้าอยากนี่กูรักตายเลยยกขึ้นหัวเจ้าเลยกูต้มน้ำร้อนใจไปข้ามใจว่าไม่มีหับนี่เออจะเลี้ยวตาแปลงไงเก้า ตาแปลงไงเก้าจะเลี้ยวแกปลุยใจโตมากเลยเจ้าหลักตำมวยกว้างโอ้ ชอยงอโจ้แล้วเมียสวยๆเออ ไม่เล่า ได้ใจกูว่า
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับวันนี้กับผู้หญิงตั้งใจปากโตผู้หญิงตายไม่ได้กับตาต่อยกัน ไอ้ความช่วยกูไม่รู้
ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ตาเตินจีบคนตายตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้หญิงจะมนุษย์ติดช่วยทุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ต่อยอยู่ในโปรด อยู่ในเลด เว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวจ้ะ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีบตัน นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า สิบเซนยี่ห้าบาท ไม่ไหวเลย ก็ตำปลาจาบะดูปลาจาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแล้วนี่ ปลาแม่แม่กาจัดแล้วเนี่ย ใจด่าราไปนะ
ผู้หญิงชาวปากใต้นี่สวยนะยอดทองนะ
กับผมเจอผมนะครับ
ไปทางไหนอะไปเมืองใต้กูอยากไปปากใต้ไปจีบผู้หญิงอะ
ถ้าไปตายไอ้แก่ตัวเดียวตันเวียนขึ้นนครธม จะเหลียวเข้าสมุทรสาครเข้าสมุทรสงครามเข้าปากต่อ หาขึ้นราชบุรีเข้าราชบุรีวนมาเตนครสวรรค์ หัวขึ้นเนื้อแล้วนะ ไปน้อยแล้วกูก็ลงอยู่ จะวนมา ไปไม่โตก็เบลออยู่ปะนั้น ออกจากนี้ก้าวตูปันนี่ไปน้อยก้าวตูปันนี่ไปไต ไปตูปันไปหาโผมึง สุพรรณไม่ตายไม่รู้เว้นก็แรงไกลๆตายเว้ย ผมมานานหรือยัง กูกว้างนึกว่าคนตาย ไปไอ้นี่ไปตายตัวเดียวคุณในไอ้เลยออกจากนี้ตัวเดียวไปตีแยกแม่ปลา ทีนี้ก้าวสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้กาจองตัวมาลงที่ดอนเมือง มาลงดอนเมืองเลยมอแท็กซี่ไปส่งหัวลำโพงเลยก็นั่งรถควายไปนี่แหม่มยัด แล้วปักแหน่ไประบิลเยอะ มันได้จมเมืองมั้ง ปี
เออกูไปทางที่โถว่านั่นแหละ